กลับมาพร้อมกับการรีวิวนะคะ แบบสไตล์แกะแล้วก็ลองเลยให้ดูครีมกันแดดนะคะ คือ Grace Aura Face Sunscreen SPF 40 PA +++ นะคะ แล้วก็สบู่ Grace Aura White Facial Soap นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นตัวที่แบบเขาขายดีกันนะคะ ก็ก่อนการทดลองในครั้งนี้เนี่ย lily ก็ได้ทดสอบอาการแพ้ก่อนนะคะ ว่าแบบ lily มีอาการแพ้หรือเปล่า แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่ lily จะลองกับหน้าให้ทุกคนดูนะคะ แล้วเดี๋ยว lily จะมาบอกความรู้สึกขณะใช้นะคะ ว่าเวลาใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็ไปดูกันเลยค่ะ ไอตัวแรกของเราเนี่ยก็คือเป็นสบู่ใช่ไหมคะที่เขาเป็นรูปมังคุดอยู่ข้างหน้าก็น่าจะมีสารสกัดจาก มังคุดนะคะ ก็คือเป็นแบบของไทยๆอะไรอย่างนี้เลยนะ ก็อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าเพื่อผิวที่ขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็พวกทำให้สิ่งสกปรกอะไรอย่างเงี้ยหลุดลอกออกนะคะ แล้วก็จะลดเลือนฝ้าแล้วก็จุดด่างดำควรใช้วันละ2ครั้งนะคะ ก็คือตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นค่ะ ที่สำคัญนะคะก็คือต้องทดสอบอาการแพ้ก่อนใช้นะคะ ก็คืออาจจะมาลองตรงบริเวณกกตรงใบหูตรงนี้นะข้างหลังหรือไม่ก็เป็นคอหรือไม่ก็ข้อพับนะคืออันนี้น่าจะเหมาะกับคนหน้ามันนะเขาบอกว่าควบคุมความมันบนใบหน้าแล้วก็ที่จะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดสิวนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขายังบอกว่ามันมีสารสกัดจากเปลือกมังคุดนะคะ แล้วก็คอลลาเจน แล้วก็อัลฟาอาบูตินนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราดูสดใสแล้วก็สะอาดไร้สิวนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยด่างดำด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่า lily ใช้แล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ทดสอบให้ดูเลยนะคะ ว่าใช้สบู่แล้วเป็นยังไงนะ อันนี้แบบ lily ได้ลองกับแขนอะไรอย่างนี้เวลาแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่นอนกับหน้านะ กลิ่นมันก็แบบหอมอ่อนๆนิดนึงเหมือนกับมังคุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการใช้ของเขาก็คือให้เอา มือแบบถูๆกับสบู่ใช่ปะจนกว่าจะเกิดฟองก่อน วิธีการใช้ก็คือทำแบบนี้ ลงมา แล้วก็จมูกปากนี้ลงมาแล้วก็เอาหน้าผากออกนี้ ก็กลิ่นหอมเหมือนกันมีกลิ่นหอมนะแบบหอมอ่อนๆไม่ได้เป็นกลิ่นแบบหอมแบบน้ำหอมอะไรขนาดนั้นล้างเสร็จแล้วออกมาเป็นประมาณนี้ก็คือเหมือนแบบ lily รู้สึกได้นะว่าแบบหน้ามันสะอาดขึ้น แต่ว่าคือสำหรับคนผิวแห้งอ่ะ lily แนะนำว่าถ้าเกิดจะใช้สบู่ตัวนี้ควรทาครีมบำรุงผิวอะไรอย่างเงี้ยให้เยอะๆหน่อยเพราะว่ามันอ่ะค่อนข้างเหมาะกับคนหน้ามัน เพราะว่าแบบเอาพวก ความมันออกไปจากใบหน้าของเรานะคะ ส่วนเรื่องจุดด่างดำหรือว่าแบบรอยสิวเสี้ยนอะไรอย่างเงี้ยคือภายในครั้งแรกมันยังคงไม่เห็นผลแต่ว่ามันจะดีตรงที่มันทำให้หน้าเราสะอาดขึ้นแล้วแน่นอนว่าสิ่งสกปรกอ่ะมันก็จะไม่สะสมแล้วก็อุดตันนะคะ ก็ตัวนี้ก็โอเคเลยนะสำหรับสบู่ล้างหน้านะคะ ก็ทำให้หน้าแบบดูไบรท์ขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ ตัวต่อมานะคะที่ lily จะลองก็คือ Grace Aura นะคะ Face Sunscreen SPF 40 PA บวกบวกบวกค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมกันแดดนะคะที่แบบไม่มีสีนะ ก็คือสามารถปกป้องพวก UVA แล้วก็ UVB ได้ถึง 10 เท่านะคะ เพราะว่ามันมีค่า PA บวกบวกบวกนะคะ ก็จะทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ไม่มีสาร
ทีนี้นะคะพอเราลง step การบำรุงของเราเสร็จแล้วเราก็มาใช้ครีมกันแดดของ Grace กันเลยนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะบีบออกมาประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะคะ ที่การทากันแดดของ lily ก็คือ warm ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ทาลงไป ดังนั้น lily ก็จะ warm ให้มันเป็นเนื้อเหลวๆในบริเวณฝ่ามือเลย แล้วเวลาเราทาเราก็แค่ทาเบาๆ เพิ่ม แล้วก็เกลี่ย เนี่ยพอมันกลืนเข้าผิวแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เพิ่มเฉพาะจุดที่คิดว่าน่าจะโดนแดดมากที่สุดก็คือตรงจมูก lily ก็เลยทาเพิ่มไปเป็นพิเศษ ก็หน้าผากด้วย ถ้าถามว่ามันเกลี่ยยากไหมแน่นอนคือมันต้องยากกว่าสูตรน้ำอยู่แล้ว หรือว่าสูตรที่เป็นแบบเหลวๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวิธีของ lily ก็คือการ warm ก่อนนะ แล้วก่อนที่จะใช้มือของเราแบบทาไปบริเวณที่ใบหน้านะคะ แล้วก็ lily ชอบตรงที่กลิ่นมันไม่เป็นกลิ่นฉุนๆแรงๆนะคะคือมันกลิ่นดูแบบธรรมชาติดี แล้วก็แทบจะไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้หน้าเราดูขาวขึ้นหนึ่ง step โดยที่ไม่ลอยนะ แล้วเวลาเราทาเราก็อย่าลืมทาบริเวณคอด้วยนะคะ ถ้าเกิดถามว่าคนหน้ามันกับคนหน้าแห้งคนไหนเหมาะกว่ากัน lily คิดว่าจริงๆแล้วถ้าหน้าแห้งมากๆอ่ะควรใช้ครีมอย่างที่บอกไปก่อนนะคะ ส่วนคนหน้ามันอันนี้น่าจะใช้ได้ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดจะแต่งหน้าต่อเนี่ยต้องเซตด้วยแป้งฝุ่นนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุมมันจนทำให้หน้าเหือดแห้งอ่ะ เหมือนมันให้ความชุ่มชื้นในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็กลับไปดูที่รีวิวกันเลยค่ะ
ก็สำหรับ lily นะ lily คิดว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของคนไทยที่มีราคาไม่แพงแล้วก็มีของที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะคะ ถึง lily จะเป็นคนผิวแพ้ง่าย แต่ว่าด้วยความที่มันเกิดจากสารสกัดธรรมชาติเป็นส่วนประกอบหลักๆเนี่ยก็เลยทำให้ lily ไม่ได้เกิดอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดสมมติมีคำถามอะไรก็สามารถ inbox เข้ามาหา lily ทางแฟนเพจหรือว่าจะคอมเมนต์ถามใน IG ก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย